สวัสดียามเย็นๆครับเพื่อนๆขณะนี้อยู่ที่ ถนนเทพรักษ์นะครับถนนเทพรักษ์ พื้นที่ใกล้ๆกับแถว เข้าเขตของสายไหมนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้การจราจรนั้นก็ หนาแน่นกันเลยทีเดียวเพื่อนๆครับ นี่ แอบมาแอบครับมาแอบส่องการจราจรถนนเทพรักษ์ครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปทางวัชรพลนะครับวันนี้ ตอนนี้วิ่งมาย่อๆว่าจะมาพักเหนื่อยตรงนี้ ว่าจะมาพักเหนื่อยตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ว่ากำลังจะมาพักเหนื่อยตรงนี้สักหน่อยหนึ่งโอ้ยังไม่ได้นั่งเลยเพื่อนๆครับ อืมเปิดงานไม่ได้เพื่อนๆครับเปิดงานไม่ได้เลย งานเด้งมาอีกแล้วเพื่อนๆครับผม ว่าจะมานั่งตรงนี้นี่นี่นี่ว่าจะมานั่งตรงนี้สักหน่อยยังไม่ได้ ยังไม่ยังไม่ได้หย่อนก้นลงไปเลยพี่น้องว่าจะนั่งตรงนี้สักหน่อย อืมว่าจะถ่ายพระอาทิตย์สักหน่อย ฝั่งนู้นพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วพี่น้องดัง โอ้ยไม่ทันเลยครับ ตอนขี่มารอบแรกเจอเห็นแดงๆอยู่ ว่าจะมารอบนี้โอ้โหเห็นแดงๆไม่ทันพี่น้องหันมาทีอ้าวหายไปซะแล้ว ไวเหลือเกินพี่น้อง ไวเหมือนโกหกเลยทีเดียวโอ้โหการจราจรนั้น หนาแน่นเลยครับว่าว่าจะนั่งสักหน่อยนั่งไม่ได้ครับ ตอนนี้นั่งไม่ได้ครับเพื่อนๆลมแรงครับลมแรง แต่ว่างานเด้งมาสองตัวแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้ยบรรยากาศก็ประมาณนี้โอ้โห นู่นนู่นนู่น ถนนเทพรักษ์นะครับแถวนี้เทพรักษ์ครับยามเย็นๆครับตอนนี้ การจราจรก็จะหนาแน่นครับทางไปฝั่งโน้นไปนู่น ทางโน้นก็คือไปทางวัชรพลนะครับผม ทางวัชรพลครับอืม ตอนนี้เขามีโปรเจกต์ใหญ่ครับผมตรงนี้ฮะเขามีไซต์ก่อสร้างเนี่ยหลบมุมแล้ว เออไซต์ก่อสร้างเขาต้องมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างแหละเพราะว่ามีการ ไซต์ก่อสร้างเข้ามาอยู่แล้วตอนนี้ผมว่านะ พอจะเกิดน่าจะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อนๆ ผมว่า ประมาณนี้นะอสังหาริมทรัพย์แน่นอนพวกคอนโดประมาณนี้จัดขึ้นมาโครงการใหญ่นะผมว่านะ เจ๋วมากเลยผมว่า ดูเหมือนจะทำแบบว่ามีแบบระดับหน่อยนะน่าจะเป็น เป็นบ้านเดียว ก็น่าจะได้อยู่นะ ผมว่าบ้านเดี่ยวมันก็ทำได้น้อยนะถ้าเป็นการสร้างคอนโดขึ้นมา เฮ้ยแถวนี้สร้างคอนโดสูงไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินเขาห้ามเขาห้ามสร้างคอนโดสูง เพราะฉะนั้น ก็ ก็ได้นิดนึงก็แต่ห้ามสูงครับ ก็พอได้อยู่ประมาณไม่เกิน สิบชั้นประมาณนี้ ผมว่าสูงสุดนะสิบชั้นเนี่ยถือว่าสูงแล้วนะแถวนี้ ธรรมดาที่ไหนครับ นกร้องนะครับโอ้โหตะวันก็จะกำลังจะมืดฟ้าแล้วครับตอนนี้ ดูครับต้นกระดิ่งครับนี่ต้นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองต้นกระดิ่งทองก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆทำไมไม่สวยอะแสงไม่ได้ครับ นี่คือว่าแสงไม่ได้ครับตอนนี้ไม่ แสงไม่มีนะครับไม่มีแสง อืมนี่ก็ได้จะประมาณนี้ครับ ลมแรงครับลมแรงครับตอนนี้ ดูการจราจรนะครับการจราจร อ่าที่รถกำลังวิ่งไปโน้นก็จะเป็นการวิ่งไปทาง พหลโยธินนะครับไปทางสะพานใหม่ จะไปที่ ถนนหมายเลขหนึ่งเพราะว่าผู้ที่จะกลับบ้านหรือว่าไปต่างจังหวัดก็วิ่ง ไปเช่นนี้ก็ได้ไปทาง พหลโยธินหมายเลขหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็มุ่งหน้ายาวออกทางปทุมได้เลยทีเดียว เป็นวันศุกร์ซะด้วยพี่น้อง อ่า คนที่ทำงานอยู่กรุงเทพก็จะกลับบ้านเพราะว่าบ้านอยู่แถวภาคกลางก็ไม่ไกลครับ อืม ฝั่งโน้นครับรถกำลังมาครับ เพราะว่าวันอาทิตย์น่ะถนนพหลโยธินน่ะโอ้โหเยอะมากเลยพี่น้องเพราะว่าเขาจะออกนอกต่างจังหวัดกันเลยทีเดียว ตอนนี้ การจราจรก็จะเป็นกระดึบกระดึบกระดึบเหมือนหนอนชาเขียวนะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปส่งงานก่อนนะครับคลิปนี้ก็ จะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เห็นไหมผมก็จะกระดึบกระดึบไปกับเขานี่แหละครับ เพราะว่าเป็นวันศุกร์ด้วยเขาจะกลับบ้านกันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ Tanpria ไปแล้วปุ้นปุ้นสวัสดีครับ